ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่สู่เกมที่มีชื่อว่า Cat Organized Neatly จะเป็นเกมแนวเกี่ยวกับการจัดระเบียบแมวให้อยู่ในกรอบนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับผมสำหรับหลายๆคนแล้วน่าจะเป็นเกมแนวชิลๆเล่นง่ายๆสบายๆนะครับผม และถ้าใครยิ่งชอบแมวเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเกมที่ตอบโจทย์มากนะฮะสำหรับคนที่ชอบอะไรชิลๆและความน่ารักแบบนี้นะครับผม โอเค งั้นเรามาลองเริ่มต้นเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม กดไปที่ Play เลย และนี่ก็คือ Chapter 1 นะครับผม เอ้ย นี่อะไรอะ Back to the เมียวนู <laughs> มันเปลี่ยนจากเมนูเป็นเหมียวนูไปแล้ว <laughs> ดูมันน่ารักมากเลยอะคือแบบน่าเล่นจัดๆโอเค มากดที่ chapter แรกกันเลยดีกว่านะครับผม ว้าว และนี่ก็คือเขาบอกว่านะครับผม โอ้ ดูนั่นสิ คุณได้พบแมวตัวใหม่แล้ว มันชื่อว่าคีโตนะครับผม เขาบอกว่าเจ้าคีโตเนี่ยมันชอบทำเรื่องยุ่งยากนะครับผม เพราะมันเป็นแมวที่ชอบหลับในขณะนั่งอยู่ จึงไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันกำลังนอนหรือมันกำลังนั่งดูอยู่นะฮะ โอ้เจ้าคีโต นี่นะฮะ ว้าว นี่คีโต อุ๊ยกดได้ด้วยอ่ะ เมียวบูด เงาเงาแง่แบบแบบแบบ <laughs> ตลกใช่ไหมเขาบอกว่าให้เราคลิกเอามันไปไว้ในช่องนี้ เราจัดระเบียบแมวอย่างนี้นะครับผม ก็ถือว่าผ่านแล้วปะไป เลเวล2ถ้ากดคลิกขวา เราจะทำให้มันนอนได้แป๊บ อย่างนี้นี่เอง โอเค จับมันเข้าไป วางจัดระเบียบแมวเรียบร้อย ง่ายๆ ชิลๆ สบายๆ และยังน่ารักอีกด้วยนะครับผม ว้าว นี่คือเลเวล3 เราได้พบแมวตัวใหม่นะครับผม มันมีชื่อว่าฟรูปน่าจะอ่านว่าฟรูปนะ เขาบอกว่าแมวส่วนใหญ่นั้นไม่ชอบน้ำนะครับผม แต่ว่าฟรูปเนี่ยไม่เหมือนแมวส่วนใหญ่ เพราะว่าพอหลังจากมันอาบน้ำแล้วเนี่ยขนของมันก็เหมือนจะเสียนะ มันน่าแปลว่าเสีย ขนมันจะชอบเสียเวลาหลังจากอาบน้ำแล้วนะครับผม โอเค งั้นมาลองเล่นกันดีกว่า อ้าวสวัสดีฟรูป <laughs> ฟรูปร้องเมียวเมียว โว้ <laughs> น่ารักอ่ะ อันนี้จะออกเสียงแบบแหลมๆน่ารัก โอเค ไว้อย่างนี้ แล้วก็ น่ารัก อยู่ด้วยกันแล้วในกรอบสี่เหลี่ยม อันนี้มีชื่อว่าลิน เขาบอกว่ามันเป็นแมวโง่ตัวน้อยนะครับผม แต่ว่ามันมี energy ที่ค่อนข้างสูงมาก ก็คือเหมือนดีดตลอดเวลา ในบางครั้งเนี่ยมันจะชอบหมุนตัวแทนที่จะเดิน <laughs> แมวบ้าเลยหมุนตัววะเนี่ย ตัวกระเปียกน่ารักจัด อุ๊ย อุ๊ย น่ารักดูดิ ตัวน้อยๆ โอ้โห มีไอตัวฟลุปตั้ง2ตัว เราลองไว้ตรงนี้ได้ไหม เอาฟลุปเรียงกันเลย แล้วก็ เอาคีโตเนี่ย มาใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาตัวลินมาใส่ตรงนี้ น่ารัก ไปเวลต่อไป โว้วอันนี้มีต้นไม้ด้วย เราจะจัดการยังไงดี ซึ่งตัวคีโตนี่จะต้องมีทั้งหมด4ช่องเหรอ เดี๋ยวได้ปะอ๋อ นี่ไง3ช่อง ตัวคีโตจะมี3ช่อง ซึ่งตรงนี้มันจะใส่ไม่ได้ แล้วก็ต้องใส่ตัว ลินลงไป โอเคเอาตัวลินใส่ตรงนี้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นแค่สองช่องเท่านั้น แล้วก็เอาตัวนี้ เอาตัวฟลูปเนี่ย นอน เป๊ะ จัดระเบียบได้เป๊ะจริงๆ โอเค อันนี้ชื่อเทเลทัมมี่ <laughs> เทเลทัมมี่เหรอเนี่ยเขาบอกว่ามันคือแมวอ้วนตัวน้อยนะครับผม ซึ่งมันไม่ชอบคนที่ฉลาดที่สุด แต่มันเป็นแมวที่เป็นมิตรที่สุดเลยนะคะเทเลทัมมี่นี้ ว้าว น่ารัก ดูดิ ชื่อเทเลทัมมี่ใช่ไหม มันก็เหมือนกับทีวีเลยปะหน้าท้องมัน <laughs> น่ารักดี โอเค โอ้อันนี้อะไรเนี่ย เราเอาคีโตใส่ตรงนี้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นแค่3ช่อง แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งมาใส่ตรงนี้ แล้วก็เอา โอ้โห เทเลทัมมี่มันใช้9ช่องเลยเหรอ ตัวจะใหญ่ไปไหน แมวอ้วนตัวใหญ่จริง มาที่เลเวล7นะฮะผม ตัวนี้มีชื่อว่า Wolf ว้าว เหมือนแมวหมาป่าอะไรอย่างงี้มั้งเขาบอกว่ามันเป็นแมวที่ชอบนั่งชิดประตูสวน ด้วยท่าทางการนั่งของมันนะฮะ จึงทำให้คนที่เดินผ่านไปมาจึงคิดว่ามันกำลังปกป้องบางอย่างอยู่นะฮะ ว้าวหวัดดีเจ้า Wolf Wolf อ๋อ ตัว Wolf นี่มันจะเป็นแบบ3ช่อง แต่ว่าเป็นแบบ3ช่องแนวนี้นี่เอง ถ้าเราเอาตัวนี้มาใส่ตรงนี้ เราลองขยับให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาตัวคีโตมาเป็นอย่างนี้ น่ารักจัดระเบียบเรียบร้อย ไป อันนี้ชื่อว่า Love นะฮะ เขาบอกว่ามันเป็นแมวที่ตัวเล็กและก็แปลกตามาก ซึ่งแปลกเกินไปสำหรับใครหลายๆคนนะครับผม อันนี้เขาน่าจะหมายถึงว่าแต่ในที่สุดแล้วมันก็โตมาในความแปลกของมัน อันนี้ไม่รู้แปลถูกไหม แต่ว่าน่าจะแปลประมาณนี้ กดโอเคไป ว้าว อีหยังวะเนี่ย เอานี้มาใส่ตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็จัดการตัว Wolf นะฮะ เดี๋ยวนะ เอาตัว Wolf ไปอย่างนี้ได้ไหม แล้วก็ เอาตัว Love ไว้อย่างนี้ ทำเป็นแนวแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ป่ะ แล้วก็เอาตัวนี้มาทำเป็นแนวสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็เอาตัวลินใส่ตรงนี้ แล้วก็ เอากลับหัวแล้วกันนะ อันนี้แบบแนวแบบคนละข้างกัน น่ารัก แมวอยู่ด้วยกันในกรอบสี่เหลี่ยม เลเวล9โอ้ มีเทเลทัมมี่ด้วย เอาเทเลทัมมี่ไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วก็เอาตัวนี้เนี่ยมาใส่ตรงช่องระหว่างตรงนี้ แล้วก็เอาอันนี้ใส่ตรงนี้แล้วตามด้วยคีโตใส่ด้านข้าง2ตัว ฮ่า น่ารัก เลเวล10นะฮะ ตัวนี้มีชื่อว่าเผาจี้ โอ้โห แปลยากว่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไร มันบอกว่าเหมือนแมวตัวเนี้ย มันจะชอบอยู่ในพื้นที่ที่พอดีนะครับผม ยิ่งเป็นสี่เหลี่ยมยิ่งดีเลย น่าจะแปลประมาณนี้นะ ว้าว สี่เหลี่ยมยิ่งดี นั้นเอาไว้ตรงนี้ก่อนเลย แล้วตัวนี้ เอามาใส่ ตรงนี้ แล้วก็เอาตัวนี้อ๋อไม่ได้เดี๋ยวนะโอ้ my god โอ้โหยากแล้ว ใส่อย่างนี้ได้ไหมแล้วก็เอาตัวนี้เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แบบนี้ไม่ได้ หรือว่าอุ้ย โอเคเอาคีโตใส่ตรงนี้ แล้วก็ โอ้ my god ทำไงวะเนี่ย ตรงนี้ได้ไหมแล้วก็ อันนึงใส่ตรงนี้เอาตัวนี้ใส่ตรงนี้แล้วก็ เป๊ะเลยนะฮะจัดระเบียบเรียบร้อยไปเลเวล11กัน โอ้ my god นี่อะไรเนี่ย เทเลทัมมี่ก็มาว่ะเอาเทเลทัมมี่ใส่ตรงนี้เลย ยังไงก็ต้องใส่ตรงนี้แน่นอนแล้วก็ ถ้าตามความเข้าใจผมน่าจะ เอาไอ้สองตัวเนี้ยมาประกบกันแบบนี้แล้วก็เอาตัวนี้เพาจี้ใส่ตรงนี้แล้วก็อันนี้ใส่ตรงนี้แล้วตามด้วยเจ้าหนูน้อยลินใส่ตรงนี้ จัดระเบียบแมวในกรอบสี่เหลี่ยมเรียบร้อย ว้าวแมวตัวใหม่ชื่อว่าพิกเกลเขาบอกว่าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นลูกแมวขี้อายมากแต่ตอนนี้มันกำลังโยกตัวไปมาด้วยความขี้เล่นของมันอยู่ <laughs> สรุปก็คือนะฮะแมวตัวนี้จากขี้อายแล้วโตมาแม่งขี้เล่นเลยโอเคลองเล่นดู ว้าวเดี๋ยวนะโอ้โหตัวนี้มันมีหางแบบตรงนี้ด้วยอ่ะนั้นเอาไว้ตรงนี้ก่อนเลย เราจะเอามันไว้ตรงนี้ แล้วก็ เอาอันนี้ไว้ตรงนี้น่าจะประมาณนี้แล้วก็ลองจัดระเบียบมันโดยการเอาคีโตยัดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาใส่ตรงไม่ใช่ตรงนี้แล้วก็ตัวนี้มาใส่แบบตรงนี้ น่ารักโอเคเลเวล13โว้วตรงนี้มีช่องตรงนี้ที่ไม่สามารถใส่ได้แล้วก็ มีกระถางต้นไม้โผล่มานะฮะ ไม่ได้สิ แมวตัวไหนที่จะมางัดตรงนี้ได้ก็นอกจากตัวนี้สินะเราต้องมาใส่ตรงนี้เว้ยเพราะว่ามันไม่มีแมวตัวไหนที่สามารถกั้นตรงนี้ได้เลยพอใส่ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมเฮ้ยไม่ได้ดิ ก็ต้องแบบนี้สิ ถ้างั้นน่ะถ้าเหลือตรงนี้เป็น3ช่องก็ควรจะเอาคีโตมาใส่ มันมี2ตัวนี่หว่าชิบหายแล้ว2ตัวเหรอถ้าเราเอาตรงนี้ออกก่อนแล้วก็ตรงนี้ได้ไหม อ้าวยากซะแล้วยากซะแล้วมันไม่มีตัวลินด้วยอะตัวเพาจี้นี่ชอบความเป็นสี่เหลี่ยม อ๋อเอาเพาจี้ใส่ตรงนี้แล้วก็เอาคีโตตรงนี้ โอเคโอเคโอเค กลับหัวไปก่อนนะ โอ้โห ก็คิดแทบตายสุดท้ายได้แบบนี้นี่เองนะฮะไป14กัน ว้าว เขาบอกว่ามันชื่อวีนัสนะฮะ เป็นแมวแสนสวยที่มีผู้ติดตามเยอะมากในช่อง YouTube ว้าว เป็นนัก YouTube เหรอเนี่ย แมว YouTube นะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าวิดีโอเกือบทั้งหมดของวีนัสเนี่ย เป็นวิดีโอที่เธอกำลังลองใส่ชุดแมวอยู่ โอ้ my god ลองใส่ชุดแมวในช่อง YouTube โอ้โห อยากเห็นเลยว่ะ ว้าว ว้าว ตัวโคตรใหญ่ เดี๋ยวโห นี่ลูกหัวใจนี่หว่า มันกี่ช่องวะ อ๋อ พอดีกับตรงนี้เลย เอาตรงใส่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เหลือช่องเล็กๆตรงนี้เราใส่ลินแล้วกัน โว้เป็นยังไงยากเหมือนกันเนี่ย ตรงนี้เป็น2ช่องควรจะเอาแบบนี้ไปใส่ ทั้ง2ช่องเลย แบบนี้แล้วก็เอาอันนี้ใส่ตรงนี้ด้วย คีโตยัดเข้าไป ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าได้ครึ่งหนึ่งแล้วเอา ว้าว เดี๋ยวนะ ยากจัง เพาจี้ ว้าว ไม่ได้ อ๋อ โอเค เราสลับกัน เอาตรงนี้ใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใส่ตรงนี้ โอเค ได้ ไป เปลี่ยนหน้าต่อไป แมวตัวนี้ชื่อว่าฮอกกี้นะครับผม เขาบอกว่ามันเป็นแมวที่ค่อนข้างขี้งก แต่สิ่งที่มันชอบทำในเวลาว่างที่สุดก็คือ การดูช่องนกทางทีวี โอ้ my god ชอบดูนกบนทีวีเหรอหนู เจ้าหนูฮอกกี้ เจ้าฮอกกี้นี้ใช้แค่2ช่อง ว้าว งั้นเราเอาตัวนี้ใส่ตรงนี้ก่อนเลย เอ้ย ใส่ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็เอาเรียงกันอย่างนี้ อันนี้ก็เรียงเป็นแบบสี่เหลี่ยมได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเรามีตัวคีโตด้วย งั้นเราเอาแบบนี้ คีโตอยู่ตรงระหว่างกลาง แล้วก็ตามด้วยลิน เอาแบบแนวตั้งแล้วกัน เรียบร้อย ไป แมวตัวนี้มีชื่อว่าวินซี่นะครับผม เขาบอกว่าสิ่งที่มันชื่นชอบที่สุดคือการทิ้งตัวลงนอนบนคีย์บอร์ดของมนุษย์นะฮะ ซึ่ง อุ๊ย ผมแปลไม่ออกอ่ะ เขาน่าจะหมายถึงว่าซึ่งคนเนี่ยกำลังทำการเหมือนทำคลิปเกมอยู่นะฮะ เลยเหมือนทำให้มันแบบไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้แบบไม่ได้ตั้งใจ วินซี่ เดี๋ยวนะ วินซี่นี่ โอ้ว้าว วินซี่จะมาหางมันจะทำให้ช่องข้างล่างหายไปนะฮะผม งั้นเอาตัวนี้ใส่ระหว่างตรงนี้ได้ไหม แล้วก็ยากพอควรนะเนี่ย วินซี่กับหัว เอาจริงๆแม่งโคตรยากเลย ว้าว เดี๋ยว จะยากไปไหน แบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ แบบนี้แล้วกัน แล้วก็ เราเอาตัว p o w G ใส่ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ ได้แล้ว เรียบร้อย โอเคครับผมก็มาถึงเลเวล 16 แล้ว ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่าคลิปน่าจะ10นาทีแล้วแหละกลัวมันนานเกินไปนะครับผม เดี๋ยวคนจะเบื่อกัน ถ้าใครชอบนี่จะอยากให้ผมเล่นต่อก็คอมเมนต์ไปข้างล่างแล้วกันนะครับผม ในความน่ารักการจัดระเบียบแมวนี้นะครับผม โอเคครับผม ไว้พบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม บ๊ายบาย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 ครับผม